สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำของตกแต่งวันคริสต์มาสกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของชิ้นเล็กนะคะ ที่เราสามารถนำไปตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือว่าจะนำไปตกแต่งการ์ดวันคริสต์มาสก็ได้นะคะ สำหรับ สองชิ้นนี้นะคะ เราก็จะต้องถักไหมให้เป็นเกลียวก่อน นะคะ ให้ได้ออกมาในรูปแบบนี้ก่อน แล้วเราค่อยนำมาม้วน ทำเป็น เกลียวแล้วก็ ม้วนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เย็บ แล้วก็ติดโบติดระฆังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถักแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็ถักตามจำนวนโซ่ที่เราต้องการนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ อย่างเช่นชิ้นนี้เราจะถักทั้งหมด 60 โซ่ด้วยกันนะคะ ชิ้นนี้เราจะถักอยู่ที่ประมาณ 50 โซ่ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ถักโซ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตประมาณ 7-8 โซ่นะคะ เพราะว่า มันถักเหมือนกันทั้งแถวนะคะ ไม่มี ลวดลายอะไรที่แตกต่างนะคะ โอเค เมื่อเราถักโซ่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะถัก x ก็คือแถวที่1 เราจะถัก x แล้วก็ย้อนกลับมาแทงลงตรงช่องที่2นะคะ แทงลงไป เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่ก็คือ 1x นะคะ เราจะถัก x ทั้งแถวเลยนะคะ เมื่อเราถัก เสร็จแล้วนะคะ แถวที่1เสร็จแล้วเราก็จะตัดไหมนะคะ เพื่อที่จะไปทำแถวที่2 เราก็จะไปขึ้นต้นตรงจุดเดิมนะคะ สำหรับชิ้นงานที่เราทำในคลิปนี้นะคะ เราจะถักอยู่ประมาณ2แถวนะคะ อันนี้สมมติเราทำ เสร็จแล้ว1แถวนะคะ เราก็ตัด เสร็จแล้วเราก็ มาขึ้นต้น ทำแถวที่2ทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้เลย ถักโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงช่องที่2คือช่องถัดไปนั่นเองนะคะ เราก็ถัก ให้จบแถวนะคะ แล้วก็ตัดไหม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมทิ้งเลยนะคะ เราก็จะได้ในรูปออกมาในรูปแบบนี้ แล้วเราค่อยเก็บไหมนะคะ ก็คือเราจะได้ออกมาในรูปแบบนี้ อันนี้ก็คือ2แถวนะคะ ตามความยาวของโซ่ที่เราถักไว้ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มันอาจจะไม่ม้วนมาก มันอาจจะไม่โค้งมาก เราก็นำมาม้วนเองแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่ทรงอยู่ตัวมากขึ้นนะคะ เมื่อเราม้วนได้แล้วนะคะ แบบนี้แล้ว เราก็นำมันมาประกบกัน นี่นะคะ ประกบกัน เสร็จแล้วเราก็ นำมันโค้งมาชนกันแบบนี้ แล้วเราก็เย็บนะคะ เดี๋ยวตรงส่วนที่เราเย็บติดกันตรงนี้ ชนกันตรงนี้มันอาจจะไม่สวย เดี๋ยวเราจะ ใช้โบนะคะ กับระฆังมาติดตรงส่วนนี้นะคะ นี่เราก็จะเย็บได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราติดระฆังก่อนนะคะ เราก็ทำระฆังอันเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวระฆังเดี๋ยวเราจะทำในคลิปถัดไปนะคะ เราก็ตัดทิ้ง แล้วก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถักโบกันนะคะ แล้วก็ติดโบกันตรงนี้นะคะ วิธีการถักโบนะคะ เราจะถักโบชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักโซ่ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็พัน แล้วก็แทงไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ พัน แล้วก็ดึงทะลุมาแบบนี้ แล้วก็พันไหมอีกทีทะลุมาแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่อีก3ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงช่องเดิม เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราได้โบ1ฝั่งแล้วนะคะ เราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็ถักโซ่3ครั้งด้วยกันนะคะ เราก็พัน เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนฝั่งนี้นะคะ ถักโซ่อีก3ครั้ง นี่นะคะ เราก็ดึง แล้วก็ตัดทิ้งเลยนะคะ อันนี้เราก็ดึงมันมาชิดกัน มันก็จะมาชิดกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้โบออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็พันสัก1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดทิ้ง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำไหมสีเงินหรือสีทองนะคะ มาพัน มัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มที่เราเย็บโครเชต์เนี่ยนะคะ มันจะมีช่องมีรูกว้างนิดนึง แล้วก็นำมาเย็บปิด นะคะ เราเหลือส่วนที่ จะไว้แขวนอย่างนี้นะคะ เราก็ แทงลงไปอาจจะแทงลงมาตรงทะลุระฆังเลย นี่นะคะเราก็เหลือส่วนที่เราจะไว้แขวน ก็ แทงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะเราก็ทำประมาณนี้แล้วเราก็เก็บไหมนะคะโดยการที่เราอาจจะ เอาไป สอดลงไปนะคะ แทงลงไปด้านล่าง ตรงส่วนของระฆังนะคะ แล้วเรา นะคะแทงไปแทงมานะคะหรือว่าเราม้วนไหมเก็บก่อนแล้วเราก็แทงลงมาในส่วนของระฆังตรงนี้แล้วเราก็มาตัดไหมด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ตัวที่ เอาไว้ห้อย ต้นคริสต์มาสประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะส่วนตัว J ตัวนี้นะคะโบเราก็ถักเหมือนกันไหมตัวนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะอันนี้เราทำ4ครั้งนะคะคือใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะคะ โซ่ขึ้นต้นด้วยโซ่4ครั้งนะคะเหมือนกันแล้วก็ส่วนชิ้นนี้เราใช้ โซ่ประมาณ50โซ่นะคะจะออกมาตัว J ได้ตัว J ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆเย็บนะคะอันนี้อาจจะเย็บยากนิดนึงเพราะมันต้องโค้งอย่างเงี้ยนะคะเราก็เย็บให้มันติดกันก่อนค่อยๆเย็บนะคะใช้ไหมทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็มาโค้งมันตรงนี้จับอย่างนี้แล้วก็เย็บอย่างเงี้ยค่ะเย็บติดกันให้มันมีมุมหักตรงนี้นิดๆแล้วเราก็จะได้ ของตกแต่งวันคริสต์มาสในรูปแบบรูปทรงประมาณนี้นะคะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ